ภัยพิบัติ อุทกภัยน้ำท่วม มักเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยบ่อยครั้งหลังฝนตกหนักน้ำระบายไม่ทัน ซึ่งปี 2568 ก็เป็นอีกครั้งที่เกิดน้ำท่วมในหลายจุด แต่ปีนี้สิ่งที่มีบทบาทอย่างมากในการช่วยให้เราเห็นภาพน้ำท่วม น้ำขัง และการระบายน้ำได้คือรูปถ่ายจากดาวเทียม ตอนนี้ไทยมีดาวเทียมอย่างดาวเทียม THEOS 1 และ 2 ไปถึงดาวเทียมไทยโชตที่คอยติดตามภาพน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง ดร.พรเทพ นวกิจกนก ผู้อำนวยการศูนย์ผลิตดาวเทียมแห่งชาติจิสด้าเล่าถึงความสำคัญและจำเป็นของดาวเทียมในช่วงน้ำท่วมนี้ที่ดาวเทียมได้เข้ามามีส่วนร่วมในทุกกระบวนการ
ครับในส่วนของเรื่องของน้ำท่วมนะครับหรือว่าภัยพิบัติเนี่ยนะครับจริงๆเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศก็เข้ามามีส่วนร่วมในทุกๆกระบวนการนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนก่อนเกิดเหตุนะครับหรือระหว่างเกิดเหตุแล้วก็หลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับในช่วงของการแจ้งเตือนการก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็มีการใช้ข้อมูลดาวเทียมนะครับเพื่อที่จะประเมินเรื่องของพายุที่จะเข้าหรือว่าปริมาณเมฆฝนที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆนะครับ
โดยในช่วงระหว่างที่เกิดเหตุก็จะมีการติดตามพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งจิสด้าก็มีดาวเทียมทั้งแบบถ่ายทะลุเมฆฝนด้วย รวมไปถึงมีส่วนช่วยฟื้นฟูหลังน้ำท่วมเช่นกัน
ในช่วงของการ Recovery ในส่วนของพื้นที่ประสบภัยนะครับดาวเทียมเนี่ยก็เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของการประเมินพื้นที่ความเสียหายรวมถึงการวางแผน การช่วยเหลือนะครับที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลดาวเทียมเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของภัยพิบัติในทุกๆระยะของการเกิดเหตุครับ
จากดาวเทียม THEOS 1 ยังสามารถแยกแยะลักษณะของมวลน้ำที่ท่วมขังในแต่ละพื้นที่ได้ โดยสีน้ำตาลบ่งชี้ถึงมวลน้ำที่ปะปนมากับตะกอนดิน ซึ่งเป็นสัญญาณของมวลน้ำที่เพิ่งไหลเข้าท่วมในพื้นที่ล่าสุด ส่วนสีเข้มแสดงถึงมวลน้ำที่ท่วมขังอยู่เป็นเวลานาน รวมถึงข้อมูลจากดาวเทียมยังช่วยยืนยันและสร้างความเข้าใจถึงขอบเขตความเสียหายที่แท้จริงว่าไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียงแม่น้ำเท่านั้น แต่มีการกระจายไปยังเขตชุมชนหลายๆแห่งในหลายพื้นที่ด้วย โดยน้ำท่วมในปี 2568 เอง ดาวเทียมก็ได้ถ่ายภาพรายงานในทุกๆวันถึงสถานการณ์และพื้นที่น้ำท่วม โดยทางจิสด้าชี้ว่าเป็นการจัดการน้ำแบบองค์รวม ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากเขื่อน การมอนิเตอร์ระดับน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ บูรณาการกับข้อมูลของภาครัฐ วางแผนเป็นการจัดการภัยพิบัติ ซึ่งไม่เพียงแค่น้ำท่วมในครั้งนี้ ภาพและข้อมูลจากดาวเทียมยังจะถูกนำไปวิเคราะห์ วางแผนต่อกับคณะทำงาน และอนุกรรมการต่างๆ เพื่อรับมือน้ำท่วมในครั้งต่อๆไปด้วย